ส่วนข่าวนี้ MONO29 ของเรานะคะ มีเรื่องราวดีๆ กิจกรรมดีๆ มาบอกต่อกันด้วยค่ะ การกลับมาอีกครั้งของการเดินทางสุดประทับใจที่ MONO29 ฟรีทีวีที่มีหนังดีซีรีส์ดังมากที่สุด จะพาคุณบินลัดฟ้าตามรอยหนังดีและซีรีส์ดังระดับโลก กับกิจกรรม MONO29 WORLD TRIP สองพันยี่สิบสาม Asian Movies and Series Destinations ทริปท่องเที่ยวต่างประเทศสุดพิเศษ ให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศสุดพิเศษ ตามแบบฉบับหนังดีซีรีส์ดังถึง สี่ทริป สี่ ประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน ประเทศเกาหลีใต้ และประเทศไต้หวันกันแบบฟรีๆค่ะ ประเทศละ สาม รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่งนะคะ รวมมูลค่าแล้วกว่า เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ เพียงติดตามช่อง MONO29 แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงมุมจอนะคะ จากนั้นก็เล่นกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดให้ถูกต้องครบถ้วน เท่านี้ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่จะได้ร่วมเดินทางไปกับทริปท่องเที่ยวสุดพิเศษในครั้งนี้แล้วค่ะ ยิ่งร่วมสนุกมากก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมากขึ้นนะคะ ระยะเวลาในการร่วมสนุกตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคมถึง สิบสี่ กันยายน จับรางวัลและประกาศผลผู้โชคดีในวันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ ติดตามกติกาการร่วมสนุกและก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage MONO ยี่สิบเก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโน ยี่สิบเก้า ดอท คอม นะคะ